ครับสวัสดีครับ ทุกท่าน FC และผู้ติดตามทุกคนนะครับผม วันนี้ผมหนุ่มเมืองน้ำดำครับ ก็ ไม่มีอะไรมากมายครับก็แค่ มา พามาชม เครื่องรางสายหลวงพ่อกวยครับผม ครับ ก็มาแนะนำ วิธีดู วิธีเลือก เบื้องต้นนะครับผม ว่าเลือกยังไงไม่ให้โดนของเก๊ของปลอม ทำยังไงไม่ให้ถูกหลอกครับ ครับผม นี่เป็นตะกรุดที่ หนุ่มเมืองน้ำดำ ได้เก็บแล้วก็ เก็บไว้ศึกษาครับผม ว่าจะหาได้แท้ๆไม่ใช่ง่ายๆนะครับของหลวงพ่อกวยทุกวันเนี่ย ครับผมวิธีดูเบื้องต้นนะครับผม หนึ่งดูความเก่าครับ ความเก่าของตะกรุด เชือกถัก ดูยังไงครับเนี่ยครับผมเนี่ยคือลูกสะกดครับ ลูกสะกดของหลวงพ่อ ดูนะครับผมจะใช้กล้องส่องให้ดู ครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ ความเก่าครับพี่เนียม ขาปิ่นโตครับ ดอกนี้ ซ่อมครับสายขาดมา พ่อหนุ่มเมืองน้ำดำก็ซ่อมไว้ใช้ครับผม แล้วก็ เชือกที่ถักครับเชือกที่ถักมานี่ก็ ผุพังมาครับแล้วก็หนุ่มเมืองน้ำดำก็ทำใหม่ครับ มั่นใจ 100% ครับเพราะว่า มีลายมือหลวงพ่อครับ ได้เห็นลายมือหลวงพ่อแล้วก็ถัก ปิดไว้ใหม่กันเนื้อจะพังครับเวลาใช้ เนี่ยครับความเก่าต้องดูครับผม เนี่ย ปลัดขิกครับ รุ่นนี้ถ้าจำไม่ผิดเป็นรุ่น2นะครับผมปลัดขิกรุ่นนี้ มีหางมีไข่ครับ ปลัดขิกหลวงพ่อกวย เนี่ยครับ ความเก่าครับ ตะกั่วต้องเป็นตะกั่วโบราณนะครับตะกั่วเขาเรียกตะกั่วน้ำนมครับ ไม่ใช่ตะกั่วทุกวันนี้จะคนละอย่างสีคนละอย่างกันครับ ดูนะครับผม เนี่ยครับลูกสะกด เนี่ยครับผม ความเก่า บางลูกจะมีเนื้อประหลอดผุดขึ้นมานะครับผม งอกขึ้นมาเอง ของหนุ่มเมืองน้ำดำมีอยู่เดี๋ยวซูมกล้องให้ดูครับ ลูกไหนไม่รู้ครับดูนะเนี่ยครับเนี่ยลูกเนี่ยดูนะครับ จะมีการงอกของเนื้อประหลอด เนี่ยครับเห็นไหมครับเนี่ย ครับ เนื้อประหลอดจะผุดขึ้นมาดูความเก่าของเชือกครับ นี่ครับ ต้องเก่ามีคราบติด มีหยักยงหยักใยมีคราบผ่านกาลเวลามาหลายปีครับดูเชือกเขียวครับ ดูนะครับ ครับเห็นไหมครับความเก่า เนี่ยครับ ต้องเก่าเป็นธรรมชาติครับไม่ใช่เก่าแต่ง เก่าผ่านกาลเวลาครับ ทีนี้มาดูเนื้อตะกรุดกันครับผม ดอกนี้เป็นสองกษัตริย์ครับ น้ำดำจับมือเดียวครับก็เลยยากหน่อย ดูนะครับ เนี่ยครับหัวตะกรุดดูครับ เนี่ยครับ ความเก่าต้องได้อย่างนี้ครับ ดูเชือกถักครับ เนี่ยครับ ดูประหลอดครับ ดูลูกสะกดของหลวงพ่อเนี่ยครับผม สะกดลูกนี้ ประหลอดจะวิ่ง ผุดขึ้นมาครับ งอกขึ้นมาเอง เหมือนมีชีวิตครับ ดูอีกฝั่งครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ มาดูตะกรุดโทนเชือกเขียวครับ ตัวนี้เป็นยุคปลายครับยุคปลายของหลวงพ่อ นี่ครับเชือกเขียว ถ้าเชือกเขียวคาดเอวเนี่ยส่วนมาก เขาจะตีเป็นยุคปลายนะครับผม ถ้าเป็น ขาปิ่นโต เป็นเชือกขาวนี่เป็นยุคต้นครับ ยุคแรกๆที่หลวงพ่อสร้างเอาปิ่นโตเก่า ปิ่นโตแตกแล้วก็ท่านเอามาตัดแล้วก็มาทำครับ เขาเลยเรียกตะกรุดขาปิ่นโตเนี่ยครับ รุ่นเนี้ยดูความเก่าครับเนี่ย ผ่านการใช้งานมา เนี่ยครับเดี๋ยวหนุ่มเมืองน้ำดำจะซูมให้ดูครับความเก่า ต้องดูให้ออกครับ เก่าแท้ เก่าทำขึ้นมา ดูนะครับ เนี่ยครับผมเห็นไหม ความเก่า นี่เนื้อทองแดงครับตะกรุดโทน ครับ ชมความเก่า นี่หนุ่มเมืองน้ำดำได้มาก็ เชือกเกือบจะขาดแล้วครับก็เลยมาถักเชือกเพิ่ม เนี่ยครับ ครับ นี่ครับ ลายของหลวงพ่อนะครับจะเป็นลายนี้นะครับผม ลายเชือกคาดเอวของหลวงพ่อนะครับ เนี่ยครับผม ดูครับสามเส้นใส่กัน เนี่ยครับ ลายเดียวกันนะครับจำลายถักให้ได้ครับ แล้วก็ลูกสะกดของท่านนะครับบางเส้นจะมีเม็ดงาช้างสีขาวๆ แล้วก็เม็ดดำแล้วก็เม็ดตะกั่วครับเม็ดดำเม็ดน้ำตาลครับจะสีนี้ครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับตะกรุดโทนเนื้อตะกั่วครับผม ของหลวงพ่อ มาส่องดูหัวท้ายกันครับผม เนี่ยครับผมดูความเก่าครับ ครับ ดอกนี้ ได้มาที่กล้ารับประกันเพราะว่าได้มา ปอกที่ถักอยู่ไม่มีครับผม หนุ่มเมืองน้ำดำก็เห็นรอยมือหลวงพ่อ มีรอยจานยัน ถึงกล้ารับประกันให้ครับแล้วก็หนุ่มเมืองน้ำดำก็มาถักใหม่ครับ เนี่ยครับ มาดูฝั่งนี้กันครับ อีกฝั่งครับ ครับผม ดอกนี้รับประกันแท้100%ครับ อีกดอกครับ ดอกนี้น่าจะเป็นยันหนุนดวงหรือยันสีธาตุนะครับผม ดูหัวท้ายครับ ดอกนี้ก็เวลาส่องกล้องเข้าไปก็จะเห็นรอยจานของท่านครับ ดูความเก่าของทองแดงครับผม จะมีคราบดำเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ แล้วก็คราบเขียวทองแดงเป็นปกติ ของคราบทองแดงที่จะขึ้นอย่างนี้ครับ เวลาผ่านกันเวลามานาน คราบน้ำกรดจะอีกอย่างนะครับผมบางคนบางเจ้าจะแช่น้ำกรดมา แล้วก็สังเกตอีกอย่างครับ ตะกรุดของหลวงพ่อ จะตัดหัวตัดท้ายครับ เดี๋ยวผมมีดอกเล็กครับเนี่ยครับ จะให้ดู เนี่ยครับ ดอกนี้ฝนแสนหาครับ ดอกเนี้ยเดี๋ยวผมให้ดู ตัดหัวตัดท้ายคือยังไงคืออย่างนี้ครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยรอยยันครับรอยยันรอยมือหลวงพ่อ ตัดหัวตัดท้ายฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่งนี้ครับเห็นไหมครับ เนี่ยครับของท่านจะตัดหัวตัดท้ายอย่างเงี้ย ดอกนี้พิเศษคือว่า มีสีผึ้งอุดครับ เดี๋ยวให้ดูชัดๆครับ ซูมกล้องให้ดูชัดมีสีผึ้งอุดทั้งสองฝั่งครับ เป็นตะกรุดฝนแสนหาครับ ของหลวงพ่อกวย ดูอีกฝั่งครับ ครับท่านเนี่ยครับ มีสีผึ้งอุดทั้งสองฝั่งครับ นะครับ มาชมรอยยันแกชัดๆครับ ครับฝากติดตามหนุ่มเมืองน้ำดำไว้ด้วยนะครับผมกดไลค์กด Subscribe เดี๋ยวหนุ่มเมืองน้ำดำจะมีคลิปดีๆออกมาให้ชมเรื่อยๆครับผม หนึ่งต้องความเก่าเป็นหลักนะครับ สองต้องดู มวลสาร ลูกสะกดครับ เป็นของท่านไหม แล้วก็ดูลายถักครับ ลายถักของท่านครับ จะประมาณนี้ รอยถักสายคาดครับ จำให้ได้ครับ แล้วก็ความเก่าครับ ถ้าตะกรุดเปลือยต้องดูยันท่านเป็นครับ เพราะว่าหลวงพ่อจารมือครับ ลองดู ใช้เหล็กจารมือ ไม่ใช่ปั๊มนะครับ ถ้าแผ่นปั๊มนี่ไม่ใช่ เอาฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้หนุ่มเมืองน้ำดำด้วยนะครับผม โอกาสหน้าจะมีคลิปดีๆ มาให้รับชมรับฟังกันอีกครับผม ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ